สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาพอกับ สองอ้วนคนบ้านโศกอีกแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ทำความสะอาดเดินบ้านเดินหลังบ้าน
ขอลบออกครับ เริ่มทำความสะอาดก่อน
ฝนบ่ตกสองมื้อ
หกลาย
คือจังมัน สีแห้งๆก็เลยกวาดเลยเผา
เอาว่าปงนี้ละของข้าไอ้เบิ้งที่ดู หลังบ้าน
ของมันหกๆนี่
โอเค ตะกี้มิตรค่าฝน
หาฝนอยู่ไสก็หกเนาะพี่น้อง
วิทย์ฝนวิทย์ป่าแล้วก็เริ่มทำความสะอาดกันแล้วบัดนี้
ฝนทำทาบ่ตกมาสองมื้อทำทาล่มสองมื้อสิเป็นจั่งใดอีกบุตกมาอีกบ่บุ จังมันเป็นสีลมๆเนาะ
เริ่มมีลมมีอันนี้เนี่ย คือสิแม่นหัวลมออกอยู่เด้อ เบิ่งตา ตานี่ตาก็บอดดีครับ
แต่ว่าเอากินบ่ได้น้ำมันเลิก
กินบ่ได้น้ำมันเลิกแห้ง
เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติบ่เคยหว่านหัวอาหารจักเทื่อ
ปีหน้านี่ละ ปีหน้านี่ละ
เคยช้อนนี่ก้านนี่ ลืมบ่
อย่างเดียว
เอาไปใส่ปุ๋ย เอาขึ้นไปค้างไว้ให้มัน อันนั้นเนาะ ปลามันหากินดอกหญ้า เขาในนากัสิถอด ห่วงละเขาใหญ่
โอ้ย บวงหัก บวงหัก หลังบ้านเบิ่งไงโอ้โคกตอนนี้ จะได้ทำความสะอาดใหม่เบิด ให้ฝนเศร้าก่อน ให้ฝนเศร้าพักคนนี้ก่อน เบิ่งตะไคร้กับต้นนั้น
ปาด ผักกะแยงตัวพี่น้องที่น้ำเดิน
เออผักกระแยงเกิดให้เพิ่นเบิ่งแน่มันเริ่มเริ่มเกิดเด้ผักกระแยง เกิดงามงามเป็นเป็นหมู่เลยผักกระแยง
เก็บให้แน่ เก็บไปใส่แกงก่อน
เก็บเอาดิ
เหมือนพี่น้องปุ่น ผักกะแยงน่ะ จังไดจังว่ามาปง
แต่ว่าสิตัดหญ้าก็ตัดบ่ได้
ของอื่นเขาแก่ล่ะ อยู่นี่เพิ่นกำลังเกิดเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่ผลงามงามพี่น้อง
ผักกระแยงน้ำมันขึ้นมา
แม่นเบิดอยู่เดินนี่
แต่ว่าว่าสิตัดหญ้ามันตัดบ่ได้ มันเพิ่งเกิด
งาม
โอ้ย เขาก็กำลังออกหัว
ก็แยงหน่อย เบิ่งสิทำการเก็บให้บานเห็นล่ะพี่น้องเอ้ยพอดีบ่ได้ลงทง เก็บกับเดินบ้านนี่ล่ะ
เขาก็ออกห่วงกันนั่นเด้
เก็บไปใส่แกง
กำลังเริ่มเดี๋ยวจะเก็บเอา
แกงเห็ดก่อนเนาะพี่น้อง
ให้ทายเพิ่นเบิ่งก่อนจะเก็บ
โอ้แบบงาม
ทายเพิ่นเบิ่งก่อน ไปเบิ่งเขานำเขากำลัง เริ่มสิถอด
คุณแน่คุณพี่น้อง ตาสะอ่อน ทั้งอยู่ให้หน้าเขาสิแก่ล่ะ อยู่นี่เพิ่นหัวก็สิเกิด แบบงาม อุ้ย ค่ะแต่ฝนหลายบ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อ ฝนตก
อืม
ดึงออกให้มันแน่ ฝนตกหลายบ่ได้มาย่างพี่น้องเอ้ยมันจืดมันจืด
ตกหลายมันบ่ได้เฮ็ดเด้อันนี้อันนี้ล่ะ
เปียกมันแฉะ พอฝนหยุดแล้วมาย่างรอแล้วโอ้ย
เปียกมันเปียกมันนั่นนี่หลายมันมีไผเข้ามา
แต่สะอ่อนคัก
อยู่หลังบ้านก็ได้
สิใส่แกงเห็ดขอน มักใส่แกงเห็ด บ่มักผักอีตูปานใดเห็ดขอนใส่
งามมันเกิดใหม่
ใส่สมบักสังแล้วก็สมผักกะแยงพี่น้องเอ้ยสุดยอด
มันเกิดใหม่มันงามมันน่ะ
อืม
ว่าสิตัดที่แรกว่าสิตัดมาเห็นก็เลยบ่ตัดซับบัดนี้ ถ้าตัดอีบ่ได้กินแน่นี่มันสิตายเลย บ่ได้กินจักหน่อย
ก็ตัดหม้องอื่นแล้วเว้ย ตัดหม้องมันบ่มีผักกะแยงแล้วเว้ย
มันน่ะมีเกิดไปทั่วได้นี่
โอ้ย สะอ่อนคักพู้ มีแต่ผักกะแยงพี่น้องเอ้ย
เขาก็กำลังเริ่มสิออกห่วงครับตอนนี้เขาเฮาเป็นเขา กอขอ พวกเขาดอเพิ่นก็เริ่ม เริ่มเกี่ยวแล้วครับ คนเกี่ยวก็มี
งามแฮง พู้ อยู่ให้หน้านี่มันสิแก่ไปตามเขาเขาใหญ่มันก็ แก่มันก็ใหญ่ไปนำเขา
อยู่ให้หน้ามันก็เก็บยากแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่มันหัวก็เกิด
เริ่มเก็บยากแล้วในให้หน้าเขามันใหญ่
เขามันใหญ่มันหนาเนาะมันก็เก็บยาก พอดีอยู่เดินมีก็กินอยู่เดินเลยพี่น้องเลย เดินนี่ก็เอาดินให้หน้าได้มาถมพี่น้องจังว่ามันมีนี่ เพราะว่าปีที่แล้วลอกหน้าใหม่ จังว่าหน้ามันบ่ค่อยงามปานใด โอ้ย
พอแล้วมั้ง นี่เห็น เบิ่ง
พุ่นนะ แม่นเบิดตัวน่ะหมู่นี่พุ่น ตัวนี้แฮ่งพุ่มใหญ่พุ่น นี่ ผักสวนครัว ตะไคร้ก็เริ่มแก่ ใส่ผักอีตู่
เด้ มาเก็บผัก
เอาอันนั้นเกี่ยวมาเกี่ยวตะไคร้ออกใบตะไคร้ออกนี่
นี่
มันแก่ละ
อยู่นำผักขะ
ผักมีแต่ผักกินได้เนี่ยพี่น้องแต่ว่ามันหันหก
นี่ ผักบุ้ง สวัสดีค่ะ เก็บผักบุ้งไปใส่ต้มมันมาม่า
หลังบ้านก็รก บ่ได้ทำความสะอาดจักเทื่อ
มันหกมันบ่ทน
นี่นี่ต้นผักอีตู่
นี่ก็ผักขาด ไว้ใส่อ่อมปลา สะระแหน่กับผักขาดงามเบิด คือสิบ่เหลือแล้วล่ะคือสะระแหน่อยู่นี่
ปลาบ่อนบักแฮงหนึ่งอยู่ในหั้นน่ะ
ฝนเริ่มออกแล้วก็ทำความสะอาดหลังบ้านพี่น้อง
ทำความสะอาดหลังบ้านได้ก็มันเวลา
เบิ่งบักเขียบ
ร้อนเราก็เอาสาดมาปูนั่งเล่นได้แถวนี้
เอามาเก็บก็เป็นหมากบ่
เป็นชุดก่อนก็เป็นสองหน่วยสงสัยมันเน่าถิ่ม
บ่มาเบิ่ง
นี่สองหน่วยกำลังอัน
อุ้ยได้กินหมากละบาดนี้
ชุดก่อนก็สองหน่วยสงสัยมันเน่าถิ่มลืม บ่ได้มาเบิ่ง นี่ผักอีตู่เพาะ
เขียบ ผักอีตูก็อันนั้นงำ ออกผลแล้วเขียบเฮาเนาะพี่น้องน้อยหนา
นี่มัน ตะไคร้กับน้ำขึ้นท่วมหลาย
เขาในหน้าก็สูงเลยพี่น้องนี่ท่วมหัวเลยนี่เขาก็ได้ หน้าตีนบ้านแถวนี้มันมักหล่ม หล่ม
เขามันออกแล้วเด้ออกห่วงถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแหน่ใกล้ๆ
ก็นี่เด้
หั้นล่ะอยู่ห่วงเขา หม้องนี้มันก็
อีหยังวะเห็ดนี่นะหมู่นี่คือ แล้วลุงหน่อยแล้วเก็บบ่
ลุงหน่อยมาเก็บ
บ่
อันนี้ห่วงเขามันกำลังสอด
นึกว่าแต่ปลามาอวน
มันเริ่มสอดเป็นอัน
มันกำลังเสียนะ มันม่านนี่มาทันสอด
สอดตัวหั้นดิ
ใช่
นี่ดิมันยิงแขวแล้วนี่ นี่เห็นบ่มันยิงแขวแล้วนี่ยิงแขวแล้ว เขาเอิ้นเขายิงแขวเขาเริ่มถอดเริ่มเป็นห่วง ที่บ้านเราว่าแขวยิงแขวเขายิงแขว หลังบ้านโอเค
หกขนาด
โอ้ยผักอีตูบ่นนี่ โอ้ย
ผักสะระแหน่กับผักขาดงำเบิด
ผักขาดอีก
มันแผ่
แค่เร็วผักขาดอีกกระปูไว้ แต่ว่ามันน่ะอุ้ยต้นผักอีตูบ่มันนี่น้อยเด้โหพื้นที่
บู๊ย
ต้นบักใหญ่บักงาม
ไปสูนมันมันสิโคนแล้วบ่ะ
บ่โคนหรอกโคนบักใหญ่บักงามเลย บ่ได้อันนี้ บ่ได้ทำความสะอาดจักเทื่อคาแต่ฝนเนาะ เขามาก็โหก ถามานี่ก็คือมีแต่มาเก็บผัก เอาถุงน้ำตัดถุงก็ได้
เออตัดออก ตัดออกจากมัน
นี่นะ
พอได้เก็บกิน
ต้นบักแข้งอยู่นี่ก็จนตาย
ผักอันนี้งำหลายเนาะ
อันนี้งามหลายนี่เบิ่งครับ
เอาค้ำไว้
โอเค ผักอีตู ปานนั้นยามหากินไปถึง
กินแต่ต้นเดียวอยู่หน้าบ้านนั่นแหล้วมันก็พอได้เก็บได้กิน
อืม จนว่าปรุงบ่ทัน
ตัวนี้ก็เป็นหวาน
นานี้เริ่มปลูกผักได้แล้ว
อันนี้หวานเด้พี่น้อง เพิ่นเอิ้นหวานหยังวะหวานเหนียวยัด
หวานเยี่ยวยัด
เหนียว ยัดถ้าไผเหนียว มันคันว่าเหนียวยัดก็บ่แม่น แม่นบ่วะ
หวานเยี่ยวยัด
บ่
อืมตัวนี้หวานเยี่ยวยัด พอตัวนี้ ตัวตัวมาปลูกจากบ้านไม่ใหญ่
อืม
เอาอยู่บ้านไม่ใหญ่มาปลูกไว้
อันนั้นผักชูรส
หลีออกนำก่อน ให้มัน ต้นมันก็ใหญ่กันเพิ่มต้นต้นหน่อยปีนี้ได้กินหมาก ปีนี้มีหมากให้กินแล้ว
ลำไย กินหมากได้นี่ลำไยปีนี้
แต่ว่าปีนี้คือเป็นแต่
มันต้นใหญ่มันหันเพิ่นขายปีนี้เป็นหมากหลายจนได้ขายเด้พี่น้อง
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังปีนี้คือเป็นใบจังซี่มันหึ่มคือจังไดอ่ะ
บ่นะ
ปลานี่ก็โหโหยังบ่ทันได้ทำความสะอาดปัดแรงนี่ละ
พู้นกกบักหุ่งอยู่ในป่าพู้นพี่น้องเห็นบ่ <laughs> มันรกหลายโอ้ หน้าฝนมัน
ทำความสะอาดยาก
ทำความสะอาดยากแฉะแฉะ
นี่แบบนี้ได้
ก็บ่แม่นว่าบ่ได้ทำความสะอาดเดะพี่น้องก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันเกิดดู๋มันเกิด
มัน
เร็ว
มันตัดคือกันน่ะตัดแล้วมันยังเกิด
ก็ตัดตลอดอยู่แต่ว่าแฮ่งตัดแฮ่งขึ้นมันหน้า ฝน
หลังบ้านเฮานี่ อยู่ใกล้สระครับ อยู่ใกล้สระน้ำ
ต้นบักม่วงเราก็สิได้กินหมากล่ะ
สระ สองปี
มะเขียบก็ได้กินหมากแล้ว
สองปี สองปีได้ซ้ำนี่
ส่ำนี้
ต้นนี้
ก็ได้กินหมากเดะค่ะ
เป็น อิหยังก่อปักม่วงเขียวเสวยต้น เอามาแต่ไกลอยู่เด้ครับนี่มาแต่ร้อยเอ็ดพุ่นเด้
เอา ปุ๋ยหมากมาใส่มันก็ได้กินหมากเดะนะ
ต้นนี้มาแต่ไกลอยู่เด้อนี่ร้อยเอ็ดพุ่นนะต้นม่วงต้นนี้
บักม่วงร้อยเอ็ดเจ็ดอย่าง
มาปลูก เอามาแต่เพิ่นน้ำเพิ่นครับเอามาปลูกไป
กอตะไคร้มันแก่ล่ะ
มันถือน้ำขึ้นมาที่น้ำสามันขึ้นมา
บ่มันต้องขยายอีก
อืมต้องขยายอยู่แต่ว่าต้นนี้มัน น้ำฝนไอ้น้ำสามันขึ้นสูง
บ่หมายถึงว่ามันแก่แล้วต้องขยายในตอนนี้แหละ
มันขึ้น อืม
ตอนมันซุ่ม
โอ้แถวนี้ ปลูกมันที่พักจะแย่งนี่แม่นเบิดทางเขาสิตัดก็เสียดายเด้บัด
เกี่ยวออก
อืม
ใบมัน ฝนทำทาหยุดก็เลยมาทำความสะอาดลองเบิ่ง แต่ตอนฝน
บ่ทันแล้ว
แต่ตอนฝนก็ทำสะอาดเรื่อยแหล้วพี่น้อง มันก็โป่งไว้แนวฝนตกเนาะ ทำความสะอาดได้บ่ถึงอาทิตย์ก็คืนยาวหญ้า
ยังบ่ทันได้เลี้ยวอยู่ฟังถ้าผุนยังโคกที่ที่ตึกเฮ็ดบ่ทันเลี้ยวอยู่
แต่นี่ยังถือว่า อันนั้นได้ตัดไปรอบหนึ่งบางก่อนสิฝนสิหยุดนี่ พาพี่น้องชมบรรยากาศรอบบ้าน
หลังบ้าน
คลิปนี่ บรรยากาศหลังบ้าน เพิ่นเผาขยะหลังบ้านซุ่มนะ
หัวลม หัวลมเริ่มออก หัวลมเริ่มออกเริ่มอวย
เดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาใหม่ สำหรับคลิปนี้กะ พอไว้แค่นี้ล่ะเนาะจ้ะ
เป็นเจ้าหน้าที่พอเลย
ไปแล้วจ้า ลาเนี่ย
ไปนะครับฝากเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
ฝากชมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวพอกันใหม่ครับคลิปหน้า